เจมห้าร้อย City Camp สวัสดีครับ วันนี้เรามาพร้อมกับโคมไฟของ Naturehike เกือบแทบทุกรุ่น คืออาจจะไม่ได้ทุกรุ่นหรอกอาจจะแบบเยอะหน่อย แล้วผมคิดว่าแบบแต่ละรุ่นแต่ละดีไซน์เนี่ยมันก็มีความเอกลักษณ์ของแต่ละรุ่นที่มันแตกต่างกัน ผมก็เลย มันน่าสนใจ ผมเลยเอามาแนะนำเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ตัดสินใจด้วยว่าชอบไฟแบบไหนรุ่นแบบไหน detail เป็นยังไงดีไซน์เป็นยังไง แล้วก็ฟังก์ชันมันเป็นยังไง แล้วก็พร้อมกับราคาเลยนี่ผมจดมาแล้ว ใครจะจำได้ โอ้โห เยอะขนาดนี้ มาเริ่มที่ตัวแรกเลย ผมจะไม่บอกชื่อรุ่นนะครับ เพราะผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้ เพราะมันเยอะเหลือเกิน แล้วมันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษผมอาจจะเรียกผิด แคปแคปรูป แล้วก็พร้อมกับราคาแล้วก็ไปถามที่ Naturehike Thailand นะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย นี่นะครับ ตัวนี้ ไฟ ว่ามันมีกี่ step ผมไม่รู้ ไปพร้อมๆกันนี่ กดตรงกลางป้าบ กดค้างนะครับ ก็จะเป็นเปิด ก็จะเป็นไฟสี warm กดอีกทีนึงปึ๊บ เป็นไฟสีขาวจะอยู่ตรงนี้ เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวนี่นะครับ ต่อมากดอีกทีนึง เป็นสองอย่าง พอกดครั้งที่สี่ปั๊บ ก็จะเป็นอันเดิม แต่ถ้าเราจะปิดเรากดค้าง ป้าบโอ้โห เป็นไง อย่างกับเป็นกูรูโอ้โห นี่นะครับ มี อันนี้มีกี่สีครับพี่เต๋า สองสีครับ มีสีแบบ navy navy แบบทหารสีเขียว แล้วก็สีดำนะครับ ต่อมาเป็นรุ่นสุดฮิตที่ผมเห็นใครที่ไหนก็ชอบใช้ Naturehike รุ่นนี้เหลือเกิน เพราะว่ามันดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวหมุนมันอยู่ตรงนี้ครับ ตัวเปิด ตัวเปิดอยู่ตรงนี้ นี่ มันสามารถหมุนและ dim ไฟได้ อันนี้ก็จะเป็นสี warm พอเราไปเรื่อยๆปุ๊บ มันก็จะมีข้างบนเป็นไฟสีเหมือน cool white อะไรเงี้ย เป็นไฟสี warm อีกอยู่ด้านบน แล้วพอเราบิดไปอีก มันสามารถเป็นแบบสอง step ได้ ทั้งข้างบนและข้างล่างอะไรอย่างนี้ คือไอ้ข้างบนเนี่ยข้อดีคือเวลาเราตั้งกินข้องกินข้าวหรือแขวนอะไรเงี้ย เราสามารถเลือกเลือกได้ว่ามันจะไม่แยงตาแบบไหนอะไรเงี้ยเออมันสามารถปรับระดับได้นี่ความแรงของมัน บางอันมันอาจจะถ่านอ่อนนะมันอาจจะแรงได้กว่านี้ แต่ผมให้ดูฟังก์ชันและดีไซน์ของมัน สวยงามมาก มีน้ำหนักอันนี้สามารถแขวนได้ตั้งพื้นได้ตั้งโต๊ะได้ แขวนบนขาตั้งเท่ๆได้นะครับ ตัวนี้อ่าตัวแรกผมลืมบอกไปตัวแรกราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ต่อมาตัวนี้ก็คือ ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผมตัวนี้ ปั๊บ แล้วก็ตัวนี้สวยมาก ใครเป็นแบบสายแบบพาสเทลชอบแต่งเขาเรียกว่าเต็นท์สไตล์แบบน่ารักสีครีมครีมนะ แล้วก็หยอดสีสันไปนิดนึง จริงๆมันจะมีชุดเซ็ตของเขานะครับ ลายผ้าหมาตรงนั้น นี่ step ของมันคือกระบิดตรงนี้ นี่ จริงๆ ถ้าเราไปที่มืดๆเนี่ยมันมีความสว่างอยู่ หรือแบบเป็นไฟหัวเตียง ไฟหัวนอน ไฟตั้งโต๊ะเวลาแบบเข้านอนอะไรเงี้ยไอ้ตรงแบบนี้มันจะได้ feel มาก นี่นะครับป๊าบเข้าไป ปิดปิดก่อนปิดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอันอื่นมันจะเด่น จริงๆแล้ว step ของมันก็คืออีกรุ่นหนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่เป็นสีเทาเหมือนกัน step เหมือนกันก็คือนี่สามารถเปิดและ dim ได้ อ่า ส่วนตัวเนี้ยมีอยู่สามรุ่นเลย ผมจะเรียกง่ายๆว่ามันมีเล็กกลาง กลางนี่ก็หมุนอย่างนี้ได้เหมือนกันปั๊บขึ้นมานะครับ หมุนแต่กลางเนี่ยจะมีเหมือนไส้มันไส้ของไฟเนี่ยมีอยู่สี่ไส้เลย สามารถ dim ได้ อ่าก็จะมีความสว่างเพิ่มขึ้น เพราะว่ามีสี่ไส้อันนี้มีสองไส้นะครับ แล้วนี้ก็ไส้ยาวกว่า อันนี้คือแบบกลาง แล้วก็มีแบบ อย่างใหญ่อย่างใหญ่ อันนี้สวยงามแขวนเต็นท์เดียวนี่สว่างแน่นอน มีอยู่หกไส้ด้วยกัน หกไส้แต่ไฟเนี้ยมีอยู่สอง step มีข้างบนด้วยอย่างนี้เห็นไหมข้างบน แล้วก็มีตรงกลาง อ่า เราจะสองอย่างพร้อมกันก็ได้ หรือเราจะอย่างเดียวก็ได้ ไส้อย่างเดียวอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่แนะนำว่าเอาเป็นอย่างเดียวมันจะได้ประหยัดไฟนะครับผม จะได้อยู่กับเราได้นานๆสี่ชั่วโมงหกชั่วโมง อันนี้ผมไม่ได้ test นะ ผมไม่รู้มาก่อนว่า ตัวเนี้ยมันอาจจะยาวนานได้กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย อันนี้เรามาดูเรื่องดีไซน์และราคาและความสวยงามของมันนะครับ ฟังก์ชันของมัน นี่ มีสามขนาดนะครับ ขนาดแรก ขนาดแรก ขนาดแรกเท่าไหร่ครับพี่เต๋า ตัวนี้ ขนาดแรก จำไม่ได้นะครับ อย่าลืมเข้ามาดูเข้ามาดูในเพจ Nature Hike Thailand อีกทีนึงตัวส่วนขนาดนี้คือ สองพัน เฮ้ย นี่ตัวใหญ่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัวกลางจำไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที เดี๋ยวผมขึ้นข้างล่างเป็น list เขาเรียกว่าอะไร ใต้คำอธิบายเพิ่มเติมมี list ราคาให้อีกทีหนึ่ง เพราะบางครั้งผมก็จำไม่ได้นะครับผม ต่อมาเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้สวยงามฟังก์ชันนี่ผมอยากจะบอกว่ามันมีความเท่ของมันอยู่ นอกจากความเป็นไฟของมันนะครับ ไฟก็คือเปิดตรงนี้ กดนี่มีไฟเหมือนไส้เทียนสีส้มๆปุ๊บ พอกดไปอีกทีมันวูบวาบวูบวาบเหมือนแบบเทียนมันแบบ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรมันมีเอฟเฟกต์ของความเป็นเทียนอยู่มันวูบวาบวูบวาบแบบเหมือนไฟเหมือนตะเกียงอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีไฟข้างบนด้วย ไฟข้างบนก็สามารถ dim เพิ่มปรับระดับได้ นะครับผมแล้วทีเด็ดของมันก็คือข้างบน นี่สามารถใส่เขาเรียกว่ายากันยุงที่แบบ art เข้าไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ปิด แล้วก็กด ข้างหลัง ให้ตัวเนี้ยมันเป็นสีฟ้ามันก็จะเหมือนเพิ่มความร้อนไปทำให้แบบน้ำมันหอมระเหยในตัวกันยุงเนี่ยมันออกมาแพร่กระจายส่งสัญญาณไล่ยุงตัวนี้ได้ทั้ง เขาเรียกว่าอะไรได้ทั้งไฟได้ความเป็นเทียนความโรแมนติกของมันได้ความสว่างแล้วก็ได้ถึงกันยุงด้วย ถ้าพูดถึงเรื่องการยุงนี่ผมเพิ่มตัวนี้อีกตัวหนึ่งอ่าตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่จำไม่ได้ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง ครับผมส่วนตัวนี้เป็นไฟเหมือนไฟส่องไฟฉายปั๊บแล้วก็เหมือนไฟโคมไฟข้างบนสามารถห้อยห้อยได้ ห้อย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  อ่าห้อยกับเต็นท์ห้อยกับตะเกียงห้อยกับขาไฟอะไรแบบนี้ได้ แล้วที่สำคัญนะครับที่ผมชอบที่สุด สำหรับคนมีลูกอย่างเรานะครับไปแคมป์นี่ก็ต้องมีการไล่ยุงนิดนึงนี่มีไฟไล่ยุงเข้าไปยุง นี่ไป ที่นี่ยุงเยอะๆนี่น่าจะป๊อปแป๊ะมันมันไม่ได้มีเสียงป๊อปแป๊ะมันเข้าไปแล้วมันก็จะตายของมันเองอาจจะมีเสียงป๊อปแป๊ะเพราะมันมีขดลวดนะครับแต่ก็คือตัวนี้ดีมากมีสองฟังก์ชันทั้งได้ไฟได้แขวนได้ทั้งไฟฉายแล้วก็ได้ทั้งกันยุงด้วยนะครับตัวนี้ กลับมาครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้เหมือนกันมีสองสี ตัวนี้นี่เห็นป่ะพอเราหมุนข้างบนปุ๊บเป็นไฟไส้เหมือนตะเกียงวูบวาบนะ วูบวาบวูบวาบให้ไฟให้ feel ให้ความโรแมนติกเรานอนอยู่ในเต็นท์เราไม่ต้องเราจะนอนแล้วแต่เราต้องการแสงไฟนิดนึงเพื่อเดินเข้ามาเพื่อตื่นขึ้นไปชงไปฉี่จะได้มองเห็นอันนี้ก็จะได้ความโรแมนติกนะครับผมแล้วก็นี่ได้ไฟข้างบนด้วยไฟข้างบนของของมันก็มี อ่าแล้วก็มีสอง step เลยทั้ง ไฟตรงกลางสีส้มที่สามารถวูบวาบได้แล้วก็ได้ทั้งไฟข้างบน ตัวนี้น่าใช้มากตัวนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนไอ้ไฟกันยุงอันนี้ก็คือหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้หกร้อยห้าสิบ บาทตัวนี้น่าสนใจมาก นี่มาแวะตรงนี้นิดนึง อันนี้ผมว่าอันนี้ตกแต่งบ้านได้ด้วยไม่ใช่แค่แคมปิ้งแคมปิ้งก็ใช้ได้แล้วตกแต่งบ้านนี่เท่มากกดข้างหลังปุ๊บนี่เป็นไฟ อ่านหนังส่งหนังสือเป็นไฟหัวเตียงหัวเตียงเราไม่ต้องการสว่างอยู่แล้วปุ๊บพอ เราใช้หัวเตียงเสร็จเราจะไปออกแคมปิ้งแล้วเอาอันนี้ออกปั๊บไปแคมปิ้งได้อีกโอ้โหตัวนี้สารพัดประโยชน์ผมว่าน่าจะโดนอยู่อันนี้น่าจะโดนใจอันนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็นพลาสติกไม่ต้องกลัวแตกอะไรมากสบายสบายเลย ต่อมา นี่นะครับมีสองรุ่นมีรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่พี่เขาบอกว่าแนะนำตัวนี้ใช้ดีมากมีทั้งขาตั้งมีทั้งตัวห้อยมีทั้ง carabiner เพื่อ แขวนมันตัวนี้นะครับกดมันปั๊บ กดสองทีนี่มีไฟมันมีไฟอยู่สามสีก็คือ อันนี้มันสว่างมากนะครับนี่มันสว่างมากผมบอกให้ว่ามันสว่างมากจริง ถ้ากดค้างเนี่ยมันจะสามารถ dim ได้ไหม กดค้างเนี่ย dim ได้แล้วก็สามารถพอกดปุ๊บ เปลี่ยนสีเป็นแบบเหมือน two-tone เหมือน cool cool white แล้วก็มีสีขาวอีกสีหนึ่งคือมีพูดง่ายมีสามสีมีขาว มี two-tone แล้วก็มีสี warm เลยนี่ตัวนี้ คุ้มสว่างใช้ได้หลากหลาย นะ แล้วก็สามารถจริงๆมันมี ไฟแวบๆแวบๆด้วย นี่ เหมือนแบบสมมติว่ารถเสียหรือแบบต้องการส่งสัญญาณเฮ้ยพี่ผมติดอยู่ในป่าผมติดอยู่ในลิฟต์อ๋อไม่ใช่ป่าไม่มีลิฟต์ก็คือนี่สามารถ ส่งสัญญาณได้แบบให้สัญญาณไฟเพราะบางครั้งไฟสีแดงก็จะช่วยทำให้ประหยัดทั้งตัวนี้ด้วยแล้วก็เผื่อเราต้องส่งสัญญาณให้คนเห็นตัวนี้ก็จะช่วยได้ขึ้นไปยอดต้นต้นไม้แล้วขึ้นไปส่งสัญญาณอะไรอย่างนี้แบบเครื่องบินอย่าบินต่ำนะอะไรไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ผมเพ้อเจ้อแล้วก็คือตัวนี้ใช้ได้ดีมากแล้วก็กดปิด ตัวนี้ครับตัวนี้ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี่ตัวนี้คุ้ม ส่วนตัวเล็กของมันเขาเรียกว่าอะไรฟังก์ชันเหมือนกันแต่แค่หลอดไฟน้อยกว่าอันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ตัวนี้ครับมาใหม่มาแรงเป็นระบบสัมผัสข้างบนปั๊บ นี่มี step หนึ่ง step สอง step สาม หนึ่งสองสามนี่ตัวนี้สามารถ ถอดตัวเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ ตัวกันไฟบางคนเรียกชามจามอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วก็มีขาตั้งให้ด้วยสามารถหมุนถอดได้ นะครับตัวนี้ตัวนี้น่าจะสุดฮิตมาก สวยงามราคายังไม่รู้รอรอในคอมเมนต์เดี๋ยวผมให้พี่เขาเพราะมันเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งเพิ่งมาไม่นานราคายังตั้งได้ไม่ดี เดี๋ยวขายไปขายผิดขายถูกขายดีขาดทุนอีกให้พี่เขาตั้งให้เสร็จก่อนนี่ครับต่อมาเป็นตัวนี้ตัวนี้ผมชอบมากด้วยดีไซน์ของมันตัวเชือกการไปวางบนโต๊ะวางบนของที่เราใช้เนี่ยน่าจะเฟี้ยวน่าดู วิธีเปิดก็คือหมุนข้างบน ปั๊บอ่า เหมือนเดิมครับไฟตะเกียงไฟเทียนวูบวาบวูบวาบนะครับแล้วก็พอหมุนไปเรื่อยๆนะหมุนไปเรื่อยๆมีข้างบนด้วยมีไฟข้างบน พอเราแขวนอะไรอย่างเงี้ยแขวนข้างบนพอเราถอดขาแขวนข้างบนแขวนบนเต็นท์บนขาตั้งอะไรต่างๆอันนี้มันก็จะช่วยทำให้เป็นตะเกียงได้ แล้วจริงๆมันสว่างนะครับนี่ผมหมุนได้อีกข้างบนก็คือสามารถดีมได้อีกแล้วก็เป็นสองไฟได้ สวยงามเลยตั้งแบบนี้ก็ได้แขวนก็ได้หรือจะ คุณผู้หญิงเจอหิ้วไปห้องน้ำพอหิ้วไปห้องน้ำเสร็จไปตั้งบนอ่าเขาเรียกว่าอะไรที่ สุขภัณฑ์อะไรเงี้ยมันได้ฟังก์ชันแล้วมันก็สวยงามผมชอบมากตัวนี้ อ่าแล้วก็หมุนในการปิดมันดังแกรก ส่วนตัวนี้ครับให้ feel แบบวินเทจ แบบสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาก นี่ตัวนี้ จริงๆมันหมุนได้นะครับ มันหมุนได้แต่ก่อนหมุนเราเปิดมันก่อนกดเข้าไปปั๊บมีหนึ่ง สอง มีสอง step แต่มัน dim ได้นะเพิ่มความสว่างได้ แต่ถ้ากดเนี่ยมีสอง step เฟี้ยวไอตัวนี้สีเฟี้ยวอันนี้ให้ feel แบบหัวเตียงให้ feel แบบความเป็นแบบตะเกียงเป็นแบบวินเทจสมัยก่อนแบบ retro retro ไม่รู้ผมเรียกยุคถูกหรือเปล่าแต่ผมว่าอันเนี้ยมีเอกลักษณ์ดูด้วยมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องกันเลย สวยงาม ตัวนี้ครับโอ้ยออกใหม่ล่าสุดเหมือนกันเอ้ยตัวนี้บอกราคาก่อน ตัวนี้ราคาก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาท อย่าลืมครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อรุ่นและราคาให้อีกทีหนึ่งใน เขาเรียกว่าคำอธิบาย ต่อมาตัวนี้ครับ กดหนึ่งที นี่กดหนึ่งทีเป็นไฟวูบวาบ กดสองทีมีไฟข้างบน เป็นสีเหมือนคูคูไว้ กดอีกทีเป็นสีขาว แล้วถ้ากดหลายๆทีอ่ามันมีสามสี มันมีสามสี มันมีสามสี มีสีส้มแบบไฟตะเกียงวูบวาบ เฮ้ย มีสีส้มธรรมดา มีไฟวูบวาบ วูบวาบแบบเปลวไฟ แล้วก็มีสีคูไว้ แล้วก็มีสีขาวเลยนะครับ แล้วก็ความเฟี้ยวของมันก็คือมันสามารถบิดเอาไปแขวนเป็นตะเกียงข้างบนอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้ตั้งบนโต๊ะสวยๆได้ คือได้ใช้ได้หลากหลายฟังก์ชันความสวยงามดีไซน์นะครับ ตัวนี้ราคายังไม่มาเพราะเพิ่งมาพร้อมกับตัวนี้เลยเหมือนกัน เดี๋ยวผมไปบอกราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับ สวยงาม ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบอ่าไฟฉายหรือโคมไฟได้ ตั้งได้ให้แสงไฟได้ให้ความสว่างเวลาไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำได้ และที่สำคัญครับตัวนี้ มันสามารถเป็นที่ดูดฝุ่นครับ อย่าไปใช้ผิดประเภทนะครับผม นี่ สิ่งสกปรกที่แบบอาจจะผมเบาก่อน บางครั้งคนคนเล่นแคมป์อย่างเราแบบเห็นเศษฝุ่นตามร่องตามโต๊ะอะไรเงี้ย เราก็สามารถดูดได้ ฝุ่นตรงนี้ดูดได้อะไรเงี้ย ขอบหมอนขอบเต็นท์อะไรเงี้ย เราสามารถใช้ตัวเนี้ยดูดได้ มันก็เป็นฟังก์ชันได้ทั้งไฟได้ทั้งที่ดูดนะครับผม สามารถดูดรถในช่องเล็กๆได้ด้วย ตัวนี้ก็เฟี้ยว ตัวนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับผม หลายฟังก์ชันดีมาก แล้วก็เวลาเราจะทำอะไรในเต็นท์เราก็เปิดให้มันเสียงดังหน่อย ให้มันแบบว่า อ๋อ ผมกำลังดูดฝุ่นอยู่อะไรอย่างงี้ เผื่อแบบแอบเพื่อนกินขนมไง อ่า เดี๋ยวเพื่อนรู้ว่ากินขนมอยู่ก็แก๊บก็แก๊บอยู่ข้างในในเต็นท์ อันนี้เป็นตัวใส่ตะเกียง เราสามารถบิดแล้วใส่เทียน ไม่ใช่ตะเกียง ใส่เทียนก็คือเอาเทียนหอมใส่ตรงนี้ได้แล้วก็ปิด นะครับ เผื่อคนชอบแบบว่าสไตล์แบบ feel เทียนจริง ไอ้แบบนี้จะสวยเลย แล้วก็ให้ความกลิ่นหอมของอโรมาของเทียน แล้วก็ตัวนี้ครับสุดฮิตของเขา อันนี้เห็นกันมานานนะครับ เอาไปแขวนตามเต็นท์อะไรต่างๆนานาได้ คุณอย่าใช้ผิดประเภทนะครับ คุณเห็นไอ้ตัวบิดตรงนี้คิดว่าเป็นตัวเปิดไม่ใช่นะครับ คนบางคนชอบใช้ผิดประเภท เราดึงเชือกเอานะครับ นี่ดึงขึ้น ปั๊บ อ่า มันก็จะเปิด ถ้าเราจะปิดเราก็ดึงอีกทีหนึ่งปึ๊บ ดึงเบาๆ ไม่ต้องกระตุก ไม่ต้องดึงแรงนะครับ แต่เขาทำเขาเรียกอะไรเพื่อความแบบดึงเพื่อความกระตุกอยู่แล้ว ค่อนข้างวัสดุโอเคเลย แล้วก็แสงสว่างก็โอเคนวลตาดี เป็นหลอดไส้นะครับ แล้วก็มีอยู่สองแบบด้วยกัน มีแบบอ่าใส่ถ่านกับ ยู เอส บี แบบชาร์จนะครับ เนี่ยถ้าชาร์จก็คือพอเราถอดออกมาปั๊บดึงออกมา มันก็จะมีตัวชาร์จตรงนี้ พอเสร็จชาร์จเสร็จเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ดูตัวนี้ให้มันตรงกันปึ๊บใส่เข้าไป ตัวนี้จะอยู่ที่ ยู เอส บี สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัวใส่ถ่านก็คือ สามร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ตัวต่อมาครับ โอ้โห มันเยอะจริงๆ ผมบอกแล้วมันเยอะจริงๆ มันน่ามีของให้เล่นเยอะแยะมากมาย ออกไปแต่ละทีจะได้มีอะไรไม่เหมือนกัน การตกแต่งบางครั้งคุมโทนไม่เหมือนกัน วันนี้อยากคุมโทนสีดำ วันนี้อยากคุมโทนสีเขียวอะไรอย่างงี้ วันนี้อยากคุมโทนสีขาว วันนี้อยากคุมโทนสีน้ำตาล สีกากีอะไรอย่างงี้ ต่อมาครับ อันนี้สุดฮิตครับ เขาเรียกว่าไฟเหมือนแบบไฟสปริง ไฟหลอดไส้อะไรอย่างงี้ พอกดเข้ามานี่ สอง สาม มีสาม step มันเพิ่มความสว่างได้ แล้วสี่ก็คืออันนี้เป็นเหมือน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไฟฉายปั๊บ เผื่อส่องกงส่องกบ เผื่อเข้าห้องน้ำห้องน้ำแหม นะครับ มีสิ แล้วก็มีวิบวับวิบวับเผื่อแบบรถเสียครับ รถเสียอะไรอย่างงี้ ก็วิบวับวิบวับบอกทางได้นะครับผม แล้วก็สามารถถอดออกได้นะครับ ตรงนี้ถอดออกได้แขวนเพื่อให้ความมันกระจาย แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันแบบส่องตาหรือแบบขึ้นไปที่สูง เราก็ใส่ตัวอันนี้กันแสงมัน มันก็จะเพิ่มความสว่าง ให้มันลงมาที่โต๊ะ ให้ที่มันลงมาที่เต็นท์มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถมีซื้อตัวเสริมได้ ขันตรงนี้มีตัวปักพื้นดินอีก ไอตัวนี้ก็สามารถซื้อเสริมได้แต่ไม่ได้แถมเข้ามา ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับผม นี่นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะใช้ได้นานอยู่ ผมเคยได้ใช้ หก ชั่วโมงเนี่ยได้แน่ๆ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็สุดฮิตเล็กๆ ง่ายๆ ปั๊บ เป็นไฟแบบนี้ แล้วก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี สี่ อันอย่างนี้ แล้วก็มีไฟสีแดง ปั๊บ เพิ่มความโรแมนติกได้นะ ไฟสีแดง แต่ส่วนมากอ่ะ พวกสายแคมปิ้งสายอะไรเงี้ย เขาจะมีไฟสีแดงเพื่อแบบส่งแบบขอความช่วยเหลือหรือแบบให้เห็นได้มากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็มีไฟกระพริบนะครับ ตัวนี้เล็กๆแต่สารพัดประโยชน์นะครับผมมีตัวหนีบ เข้าเต็นท์อะไรต่างๆตัวนี้อยู่ที่ ยู เอส บี หกร้อยห้าสิบ บาทส่วนตัวแบบใส่ถ่านก็คือสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบกับสามร้อยห้าสิบนั่นเองตัวนี้ อ่าแล้วก็ มันสามารถเป็นเขาเรียกอะไรแม่เหล็กอะ magnet อะติดตามแบบอะไรที่มันเป็นเหล็ก สมมุติว่าเรา เราไปกางเต็นท์ส่วนมากจะไปรถอยู่แล้วนะสมมุติว่ารถเสียเครื่องเสียอะไรเงี้ยเราติดกับฝากระโปรงรถได้แล้วก็ส่องมาได้อะไรอย่างงี้หรือจะเกี่ยวกับอะไรก็ได้แต่ก็คือนั่นแหละมันมีตัวแม่เหล็กอยู่ข้างหลังสามารถติดได้เลย ปั๊บปั๊บปั๊บอะไรอย่างงี้ นะครับตัวนี้เด็ดมาก แล้วที่สำคัญนี่ผมชอบสุดแล้ว ไอ้ ที่เขาชอบภาษาคนไทยชอบเรียกว่าไฟส่องกบอะแต่จริงๆมันใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเวลาเราตั้งเต็นท์ตอนดึกสมมุติเราไปถึงเย็นถึงมืดเนี่ยบางครั้งเราจะมาใช้อันเนี้ย กว่าจะถือไปอะไรเงี้ยมันเกะกะเราต้องกางเต็นท์เราต้องตอกสมอเราใช้ตัวเนี้ยมีไว้ ใส่ที่หัวไว้นะครับ อ่าแล้วเราก็ ตอกสมอตอกอะไรดึงเสาเต็นท์มองนู่นมองนี่มันเห็นนะครับเข้าห้องน้องห้องน้ำผู้ชายเนี่ยควรมีติดไว้รับรองว่าสะดวกแน่นอนนะครับเวลาเดินไปไหนดูส่งดูสัตว์ดูท่งดูท่าตัวนี้เจ๋งมากมีหนึ่ง step อ่ามันสามารถลดไฟได้แล้วก็มีไฟแบบนี้แบบส่องสว่างกว้างๆแล้วก็มีไฟกระพริบด้วยตัวนี้จะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท นะครับตัวนี้นะสีเทานี้นะแล้วมันมีตัวใหม่สองตัวนี้ ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบส่วนตัวสีเหลืองนี้ห้าร้อยห้าสิบ คุณมาดูเองแล้วกันนะครับจริงๆข้อดีของช็อป Nature Hike Thailand ศูนย์ Thailand โดยเฉพาะเนี่ยที่ที่ใหญ่ที่อ่าทาวน์อินทาวน์เนี่ยข้อดีคือเราได้ดูของจริง คือบางครั้งอ่ะคนซื้อแบรนด์ Nature Hike เขาดูในอินเทอร์เน็ตใช่ป่ะแต่ในอินเทอร์เน็ตมันไม่เห็นของจริงมันไม่เห็นวัสดุเฮ้ยตกลงมันเป็นพลาสติกพี่มันเป็นพลาสติกหรือมันเป็นเหล็กคะหรือว่ามันเป็นอลูมิเนียมหรือมันเป็นสแตนเลสคะหรือมันนู่นนี่นั่นมันเป็นแก้วหรือมันเป็นพลาสติกมันติดไหมคะมันนู่นนี่นั่นมันเป็นเชือกเชือกแบบไหนอะไรเงี้ยดำเงาดำด้านอะไรเงี้ยมันแบบมันมีคำถามเยอะเรามาที่นี่เลยเราได้เห็นของจริงเราได้สัมผัสจริงๆเราได้กดจริงๆบางคน ไม่ชอบกันแค่ที่แบบกดหรือว่าหมุนอะไรเงี้ยเออแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันแนะนำมา ที่ทาวน์อินทาวน์เราจะได้เจอช็อปใหญ่ๆแล้วอย่าลืมซื้อที่ศูนย์ไทย ผมพูดแบบในราคาผมเป็นผู้บริโภคเลยมันอาจจะแพงกว่าศูนย์ไทยมันอาจจะแพงกว่าของที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตในของหิ้วหรืออะไรก็ตามแต่แต่มันได้การรับประกันศูนย์ที่แท้จริงสมมุติมันเสียมันมีรับประกันแบบ เจ็ดวันเดือนหนึ่งสามเดือนมันแล้วแต่ยี่ห้อแต่มันแล้วแต่อุปกรณ์ต่างๆแล้วมันก็สามารถเปลี่ยนได้จริงๆอย่างของผมเนี่ยเต็นท์เป็นรูมดสามารถมาเปลี่ยนได้อย่างเสามันหักพี่เขาสั่งอะไหล่มาให้แต่ถ้าเราซื้อในแบบแอปต่างๆในอินเทอร์เน็ตต่างๆบางครั้งเสามันหักอ่ะเราจะซื้อที่ไหนอ่ะมันสั่งไม่ได้อ่ะเออมันต้องซื้อใหม่หมดเลยอันเนี้ยเราสามารถมาซื้อที่ช็อปไทยแลนด์เลยคุณจะก็จะได้ของดีแบบนี้นะครับผมแล้วที่สำคัญล่าสุดผมไปเห็นในกระทู้มาคือของของ Nature Hike เนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรที่ประเทศจีนเขาอ่ะมันมีโรงงานโรงงานที่ผลิตตั้งใจมาก๊อปอ่ะแต่มันเป็นของปลอมมันใช้วัสดุที่แตกต่างจากของจริงแบบ low grade อ่ะเพื่อให้มัน dump ราคามา มันทยอยเข้าไทยมาเยอะเลยนะครับคุณ ถ้าคุณคิดจะเสียตังค์คุณคิดจะซื้อของอยู่แล้วคุณอย่าไปซื้อของที่ไม่ใช่ศูนย์ไทยเลยกันศูนย์ไทยเนี่ยคุณจะมาซื้อที่นี่ก็ได้หรือคุณจะไปซื้อที่ dealer ต่างๆก็ได้ที่มันแบบมีหน้าร้านจริงๆผมจะแนะนำแบบนั้นมากกว่าแต่ก็นานาจิตตังผมเตือนคุณแล้วนะคุณไม่เชื่อผมก็เรื่องของคุณนะครับเอออันสุดท้ายนี่ข้างบน มีไฟเขาเรียกว่าไฟลาวไฟแบบ เขาเรียกว่าเนี่ยเออไฟแบบเนี้ยเหมือนแบบคล้ายๆไฟกระพริบได้ด้วยเหมือนบ้านเราเนี่ยแต่เอาไว้ตกแต่งเต็นท์เนี่ยจะสวยงามมากสุดท้ายของสุดท้ายนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับถ้าคุณสนใจก็เข้ามานี่เลยไหนเข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่คุณ คุณแคปหน้าจอไปเลยแล้วคุณก็เข้า คิว อาร์ Code ไลน์นี้ได้หรือคุณจะสอบถามมาที่ Facebook ก็ได้หรือคุณจะโทรมาที่เบอร์นี้ก็ได้หรือคุณที่จะมาที่ทาวน์อินทาวน์นี้ก็ได้คุณก็จะเจอช็อปมากมายสวยงามอย่างนี้เลยนะครับแล้วหรือบล็อกเกอร์คนไหนอยากจะมาไลฟ์สดแบบผมติดต่อพี่เข้ามาได้นี่คุณก็จะได้ไลฟ์สดผมมีอีกหลายเขาเรียกว่าอะไรอีกหลายสิ่งที่ผมอยากรีวิวเลยไฟเสร็จเดี๋ยวผมต่อที่เก้าอี้เดี๋ยวต่อที่หมวกแล้วก็ต่อที่ชุดหม้อต่างๆคอยติดตามครับเจมห้าร้อย City Camp นะครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับกับ รายการนี้ช่องนี้การรีวิวแบบนี้เจอกันครับบ๊ายบาย